This way, lads.
โอเค
มีคนลงช้าพี่น้อง
มีเสียง
มีคนลงช้าพี่น้องข้างล่างมีเกาะม่วง
Shields are recharging.
นี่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 
บนล่างบนล่าง
ในในจานในจาน
โดนไปโดนไปห้าสิบเจ็ด
ในจานผมก็โดนไปเยอะ
หมอแม่งยืนไม่ดีแม่ ง
Emptying my heart.
หมอแม่งยืนแบบ
Lifting the veil. One minute, my friends. Ring is close.
เฮ้ยมันกระโดดไปมันกระโดดไปทางนี้เปล่าวะ มันกระโดดทางนี้มันกระโดดทางนี้
ทั้งสามตัวเลยป่ะ
ไม่แน่ใจ ล้มล้มหนึ่งตรงนี้ล้มหนึ่ง
ช้าดิ
Near.
ไปไหมไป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 เพื่อนเพื่อนมันก็กำลังเข้าไป
ช้าดิช้าดิ
นู่นนู่นนู่นเพื่อนมันอยู่ต้นนู้น
นะ
ต้นไม้ตรงนู้น
See through the veil.
โอ้
เออ
ตายโดนระเบิด
ตายเลยเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันชุบมันชุบมันชุบ
เออ
อ๋อมันมีหมอมันมีหมอ
ล้มหมดเตะ
This squad has left this.
อ้าว เฮ้ยผมโดนแย่งคิว
อะไรวะผมไม่ได้คิวใครเลย ไม่ทำอะไรเลย
โอ้
เขาเรียกว่าคุณไม่เด็ดขาดครับ
ผมโดนแย่ง skill ไปเลย ผมโดนแย่ง
This direction calls to me. Let us go.
มันชุบเพื่อนแล้วมันชุบเพื่อนเอาสิเอาสิมันชุบ
ใครเจอย้ายศพ
เอาเอาสิเอาสิ
เพื่อน
ก็คือไอไอสอง
ไป
เฮ้ยไกลเกินไกลเกินอยู่อย่างนี้ละ
ตัวนั้นแหละ เฮ้ย
ทางไหนทางไหน
ไปดัก แต่มันอาจจะวิ่งกลับมาที่เดิมนะมันอาจจะกลับอยากอาจจะอยากกลับมาฟาร์มของตัวเอง
อืม มารอมารอ
เราก็ไปยืน
อ่ะมันโดนอะไรเห็นไหมมันโดนยิงละ ตีชุบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ มันจะมากล่องจะกลับมาก่อนตัวเองจริง
มันโดนไล่ล่ามาด้วยมันโดนไล่ล่ามาด้วย เฮ้ยมันเข้าเนื้อว่ะ
ๆล้ม
ตัวนั้นเกาะม่วง มีข้างบนอีกแล้วน่ะ
ใช่ใช่มันมันมันหนีไล่ล่ามามันหนีไล่ล่ามานั่นไงเออ
Over there.
มาแล้วมาแล้วมันจะเก็บของเพื่อน เสาเสาอันเสา
สองตัว
นั่นแหละมันจะมาเก็บกล่องเพื่อนให้ได้ เว้ย
We are inside the next ring.
แม่งเกาะ ม่วง
This is our stage.
มีคนสลิงมามีคนสลิงมา
สลิงสลิงใครสลิง สลิงมาโดนแก๊สผมใหญ่เลยตรงนี้ตรงนี้
อยู่ข้างล่าง
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างล่าง
ไหน
ชั้นล่างตัวเดียวอ่ะ
อืมไหนวะผมมองไม่เห็นวะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างล่างเลยข้างล่าง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสีม่วง
ผมมีผมมีอันติแล้วเข้าเลย เข้าเลยมันขังตัวเองในบ้าน
ไป
เข้าไปเอา
มันขังตัวเองอยู่ในบ้านอันติครับ
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาอยู่อยู่ในบ้านเลยอยู่ในบ้านเพื่อนมันมา
บ้านนี้บ้านนี้ นั่นน่ะอ่านยิงไปยิงไป
เคเคเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วล้มแล้วหนึ่ง
เอาไหมเราต้องออกเราต้องออกไหม
ประตูนี้ประตูนี้
ประตูนี้ประตูนี้ โอ้แม่งมาเป็นเร็ววันนั้นเลยว่ะ
โอ้โดนระเบิด
คุ้มกันหน่อยผมต้องนี่ละ ผมต้องเติมฟินิก
โดนเกาะม่วงโดนระเบิดโดนระเบิดเยอะมาก
ต้องเติมฟินิก
เฮ้ยมีตี้มาเคลียร์ใหม่ตี้มาเคลียร์ใหม่ตี้นี้ตายไปแล้วมีตี้มาเคลียร์ใหม่
มาแล้วกำลังวิ่งเข้ามา โยนระเบิดไฟเข้ามา
ด้านนี้ ใกล้ล้มใกล้ล้มแมวนั้นใกล้ล้ม
ในจานใน
แอมชุบก่อน
แอมชุบในจานก่อนในจานก่อแตก ไม่ไม่ ในจานลบ
สวย เหลือเหลือเหลือเร็วนั้นตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแอมคุ้มกันไปก่อนนะคุ้มกันไปก่อนนะผมเติมฟินิก
คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกัน มันอยู่ไหนวะโอ๊ย
แอมด้านหลังแอมด้านหลัง
ข้างหลัง
โดน
แอมมองผิดด้าน
ข้างหลัง
โอ๊ย ออกด้าน
อันอันยื้อไว้ยื้อไว้ ผมชุบแอม
โอ๊ย
โอ้
ค่ะก่อน บูก่อนบูไปก่อน
เรียบร้อย
อ้าว หมดเร็ววันนั้นตายอ่ะเมื่อกี้ยิงเร็ววันนั้นในกล่องอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วแล้วนั้นตาย
มีคนโดนแก๊สผมมีคนโดนแก๊สผมทางประตูเดิมประตูเร็ววันนั้นประตูนี้
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ประตูนี้ประตูนี้ ประตูนี้ประตูนี้
มาสู้กันเองมาสู้กันเอง
เคเคเค
โน่นโน่นของทองมันอยู่ชั้นล่าง
หยิบอะ
เดี๋ยวใต้บ้านเรามีปะเนี่ย
มีมีมีใต้บ้านมีมันสลิงมาตัวนี้อยู่นี่
มาแล้ว
ปุ่นข้างหลังปุ่นข้างหลัง
มาแล้ว
โอ้ยกระสุนหมด
สวย
โอเคล้ม
มีบัตรเอาด้วย
เอาตายเลย นี่บัตรเอาอยู่นี่บัตรเอาอยู่นี่บัตรเอาอยู่ล่าง
ข้างหลังปูน
ไหนไหนไหนตรง
ล้ม บัตรเอา เหลือบัตรเอาตัวหนึ่ง
บัตรเอานี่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 
ลบ
โอเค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 มีนี่มา
โอ๊ยใครยิงแอมวะ โอ๊ยแอมโดนอะไร
เอ้ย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 เอ้
แอมโดน
แอมโดน
ยเอ้ยเอ้ย
อันตีแอมโดน
อะไร
เจอแอมเข้ามา
อันตี
เจอแอมเข้ามา
แอมเติมด่วน
เออ
ปล่อยมันสู้เองก่อนปล่อยมันสู้เองไปเฮ้ยบันไดตรงใต้บันไดใต้บันไดมีคน
คอร์ตี้คอร์ตี้ปลดระวังคอร์ตี้
ไอ้ที่หายไม่น่าลงมาเลย
ก็แตกไอ้นี่ก็แตก
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนอย่าลงอย่าลงไปชั้นล่างอย่าลงไปชั้นล่าง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แอมสุดยอดแอมสุดยอด
ล้มหนึ่ง
เติมของไม่ทันแล้วว่ะ แม่งมองไม่เห็นอะไรเลยขาวทั้งจอเลย
ในจาน เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ
กระสุนอะไรกระสุนอะไร
เชื่อละ กระสุนเอเนจี
ไม่มีไม่มี
ใช้ อาร์ สองศูนย์หนึ่งแทนกัน
เหลือสองตี้เหลือสองตี้มีคนล้มมันมันไม่ครบตัวมันไม่ครบตัวเร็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 วมันไม่ครบตัว
ไปไป
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอัน ตรงไหน
เหลือเหลือไม่รู้ไม่รู้แต่มันเหลือไอ้นี่เหลือตัวควันตัวนึง เพราะว่ามันมันมันกำลังมันกำลังฟาร์มเกาะอยู่ข้างล่าง
ได้ยินเสียงหยิบของอ่ะดิ
Look beyond the
ข้างล่างเลยข้างล่างเลยตรงผมลงมา โอ้ยผมโดนลุม
ล้ม เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กี่ตัว
อีกตัวนึงยิงผมจากทางนี้มั้งหรือผมจากข้างหลัง
เคเคเห็นแล้ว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 
แอมหลบหลังเสาไว้หลบหลังเสา ขอเติมของครับ
ไหนวะ
อยู่ด้านนี้
ไม่มีของ
ตัวเดียวนะ
กระสุนแอมเหลือแค่สี่สิบนัดสุดท้ายว่ะ
อ่ะเธอเอาเอาอันนี้เลย
น่าน่าน่ามันแพ้เพื่อน
นี่นี่นี่
ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
ก่อแตก
เธอเธอ
โถมโถม
เราโยนเราโยน อาร์ ที โอ วัน ไว้
ได้แล้วได้แล้วไปหามันอีกสี่สิบ
เรียบร้
โอ
เย้
อย
โอ้ยสุดสุด
้
โอ้ยตานี้มันตานี้มัน
สุดสุด โอ้ยสุดสุดอ่ะ ชดเชยเมื่อวานที่จะปุ่น้ไม่ได้เล่นเลยอ่ะวันนี้แบบ
โอ ย เออ
เฮ้ยเราเรา top form นะไม่ไม่ใช่ไก่กานะจ๊ะ
โอ้ยตายต้องถ่ายคลิปว่ะ
เฮ้ยไม่ไก่กานะจ๊ะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย top form ว่ะ
ทีมตัวแดงว่ะ
มาว่ะ โอ้ยโดน nerf ไปตั้งนาน
โอ้โห
โอ้ยอะไรเนี่ยแอมทีมเป็น
โอ้
baby เลย
แม่ตานี้มันจริงครับ
เฮ้ย
เออ